วันนี้เราจะมารีวิวสบู่เบนสก,กายเนาะแบคเดมอน๋ยวเอามาลองรีวิวเลยนนก่อนมันก็จะเป็นสีดำไม่ใช่ส่วนผสมเให้ผิวหน้านุ่มเนาะ้วก็ช่วยบบำรุงผิวหน้าให้หน้าอ่อนโยนให้ผิวใสก่อนที้เรากะขยี้ให้มันเป็นฟองให้มันนุ่ม ทา,าประมาณให้มันทั่วหน้าลแล้วก็ใช้เวลาประมาณสองสามนาทีให่มันขขขอเขาเล่น่าอยู่มักหน้ามักหน้าให้มันนุ่มแต่มันทอดหน้าเนาะ แล้วเ,เ,เอ่อสามารถล้างออกได้เลยหรือว่าเขาสามารถมาไว้ปลาไว้ประมาณสิบนาทีสิบนา,าทีก็ได้ต่างมากหนาได้เลยอันนี้เบสมารีวิวให้เบิร์นมาตัดล้างให้เบิร์นกันนะว่ามันชิพิดอะไรเดี๋ยวล่ะก็สบู่นี้มันสามารถใช้กับผิวสามารถใช้กับผิว ไปฆ่าก็ได้ทั่วท่าไาก่ยถองเขาเลย หลังจากใช้แล้วมันก็นจะมีความรู้สึกว่าเหให้เขาผิวหน้าเขาเนียนนุ่มขึ้นแล้วก็บแบบหน้าสัมผัสแล้วก็รู้สึกว่าหน้าเขาสะอาดสะอาดขึ้นหลังจากเขาใช้ก้อนหนึ่งใช้ประมาณได้ประมาณเดือนไปแหละเอาใช้ไปดน,ดนไปมันก็นจะผิวหน้าเาก็จะกระต่นานใสขึ้นด้วยกดไลค์รัวนเลยนะคะกดไลค์ให้ใครล่ะคะใหใ้หนหนู่